ในวาระมหามงคลดลสวัสดิ์ จอมกษัตริย์เอกองค์พระทรงศรี ผ่านพิภพเลอศักดิ์วงจักรี พระภูมิร่มเกล้าของชาวไทย ทรงเจริญพระชนมายุ หกรอบนักษัตลุวรสมัย กราบอัญเชิญคุณพระรัตนตรัย อำนวยชัยให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการเอี่ยมชม รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ จังหวัดลพบุรี ประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระอุโบสถ วัดกวิศราราม ราชวรวิหาร โดยรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดกวิศราราม ราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธาน ประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โดยในเวลา 9 นาฬิกา นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ประธานสงฆ์ให้ศีล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เชิญใบพลู7ใบ ถวายประธานสงฆ์ ประธานสงฆ์เจิมใบพลูและถวายใบพลู7ใบแด่พระเถราจารย์ และเมื่อถึงเวลา 10 นาฬิกา พระเถราจารย์ ดับเทียนชัย ขณะเดียวกันพระสงฆ์10 รูป เจริญพระพุทธมนต์คาถาดับเทียนชัย เจ้าหน้าที่ประโคมของชัย ประธานสงฆ์พรมน้ำพระพุทธมนต์ที่ขันน้ำสาคร และมอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี จากนั้นนายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี กล่าวคาถาตักน้ำ จบแล้วตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากขันสาคร ใส่คนโท ปริมาณน้ำถึงคอคนโท ปิดฝาให้สนิท นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ประเคนภัตตาหาร และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์10 รูป นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี กรวดน้ำ รับพร และเมื่อถึงเวลา 12 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตั้งพิธีบายศรีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ พราหมณ์ทำพิธีบายศรีและเบิกแว่นเวียนเทียน แว่นที่ 1 นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รับแว่นเวียนเทียนจากพราหมณ์ แล้ววักแว่นที่จุดเทียนเข้าหาตัว 3 ครั้ง แล้วส่งต่อให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่อยู่ในพระอุโบสถเวียนไปทางซ้ายจนครบ3 รอบ เมื่อครบแล้วพราหมณ์หลวงเบิกแว่นเทียนเป็นอันเสร็จพิธี โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบนายสันทนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ เทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นผู้แทนร่วมพิธี โดยในพิธีจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จะนำน้ำจากแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำราชบุรี แม่น้ำเพชรบุรี และแหล่งพิเศษ4แหล่งในจังหวัดสุพรรณบุรี ประกอบด้วยสระเกศ สระแก้ว สระคงคา สระยมนา และอีก4แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดชลบุรี และแหล่งน้ำจากทั่วประเทศอีก107แห่ง รวมทั้งแหล่งน้ำจากในกรุงเทพ1แห่ง เพื่อแสดงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนทั่วประเทศ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งเป็นพิธีอันเป็นมหามงคลยิ่งของแผ่นดินไทย สำหรับน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดลพบุรี จะเก็บรักษาไว้ภายในพระอุโบสถ วัดกวิศรารามราชวรวิหาร โดยในวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 จังหวัดลพบุรี จะนำคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญไปเก็บรักษายังกระทรวงมหาดไทย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ที่วัดพระเชตุพนวิมังคลาราม ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 จากนั้นจะได้มีการเชิญน้ำพระพุทธมนต์จากวัดพระเชตุพนไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในช่วงเช้าของวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าลพบุรีบ้านเรา ได้แชร์ภาพของผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อ เอกนรินทร์ ทำชอบ ที่ถ่ายภาพถนนหน้าพระนารายณ์ราชนิเวศน์ พร้อมระบุข้อความ Let's hang out วันสบายๆ เดินเล่นในเมือง ที่ใจกลางเมืองลพบุรี หลังไม่มีลิง และเทศบาลเมืองลพบุรี มีการ Big Cleaning ทาสี ตีเส้นจราจรใหม่ทั้งเมือง โดยมีผู้เข้าไปชื่นชมเป็นจำนวนมาก ขณะที่แผนการต่อไป เทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมทาสีตึก อาคารพาณิชย์ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้สดใสสวยงามค่ะ หลังจากที่เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning โดยได้ร่วมกันทำความสะอาดล้างพื้นถนน และพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในตัวเมืองลพบุรี และเทศบาลเมืองลพบุรี ยังได้จัดกิจกรรมดำเนินการทาสีตีเส้นจราจร เส้นขอบฟุตบาทใหม่ทั้งเมือง โดยเฟซบุ๊กลพบุรีบ้านเราได้แชร์ภาพของผู้ที่ใช้ชื่อว่า เอกนรินทร์ ทำชอบ ที่ถ่ายบรรยากาศถนนหน้าพระนารายณ์ราชนิเวศน์ พร้อมระบุข้อความ Let's hang out วันสบายๆ เดินเล่นในเมือง ที่ใจกลางเมืองลพบุรี ทาสีใหม่ ก็กลายเป็นจุดถ่ายรูปอีกที่สวยๆ ขึ้นมาทันที ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศของถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่มีความสะอาด สวยงาม และเส้นจราจรใหม่ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทาสี ตีเส้นใหม่ ทั้งในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีผู้เข้าไปชื่นชมในคอมเมนต์จำนวนมาก ซึ่งหลายคนบอกว่าสวยงามสะอาดตา ไม่ได้เห็นภาพที่สวยงามแบบนี้มานานแล้ว และหลายคนที่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ที่ได้ร่วมกันดำเนินการในครั้งนี้ ให้เขตเมืองลพบุรีกลับมามีความสวยงามสะอาดตาเป็นอย่างมาก ทั้งนี้กิจกรรมทำความสะอาดล้างพื้นถนน และพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในตัวเมืองลพบุรี และกิจกรรมการทาสีตีเส้นจราจร เส้นขอบฟุตบาทใหม่ทั้งเมือง เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดขึ้น หลังจากจบปฏิบัติการควบคุมประชากรลิงลพบุรีเฟส 2 และโครงการต่อไปจะเป็นการทาสีตึก อาคารพาณิชย์ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีใหม่ โดยจะมีการเชิญประชาชน ผู้ประกอบการค้าในเขตเศรษฐกิจเข้ามาประชุม เพื่อขอมติในการดำเนินการทาสีตึก อาคารพาณิชย์ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีใหม่ ให้สดใส สวยงาม ซึ่งเชื่อว่าหลังจากกิจกรรมนี้ เขตเมืองลพบุรีจะมีความสวยงาม เป็นระเบียบ และเศรษฐกิจของเมืองลพบุรีจะกลับมาดีเหมือนเดิม ความสุขของคนลพบุรีก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเช่นกัน ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ